ขบวนรถที่จะเข้าในชานชาลาที่หนึ่งสถานีมักกะสันนี้เป็นขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดแปดนะครับต้นทางกบินทร์บุรีปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ จะเข้าชานหนึ่งนะครับ อยู่ในเส้นทางรถไฟสายตอนออกครับ ตอนนี้ก็ไปสายตะวันออกครับ ตอนนี้ก็เข้ากรุงเทพนะครับอันนั้นเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงงานมักกะสันนะครับ ผมเห็นมาแต่ไกลนะครับผม นั่นนะ หน้าเหลืองๆนะครับเป็นรถจักรอัสตอมนะครับดูทรงแล้ว ใช่แหละรถจักรอัสตอม เราตัดมาตอนรถไฟมานะครับ ในสถานีโบกธงแล้วนะครับ รู้จักอัสตอมนะครับหน้าเหลืองครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีมักกะสันที่นี่สถานีมักกะสัน
อืม
ขบวนรถจอดเทียบในชานที่หนึ่งขบวนรถธรรมดาที่สองเจ็ดแปดปลายทางสถานีกรุงเทพผู้โดยสารที่ลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านก่อนลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
สะเทือนนะครับผม แต่แต่นี่นะครับกบินทร์บุรีกรุงเทพนะครับ ก็ผู้โดยสารลงเยอะนะครับผม ผมสังเกตว่าเหมือน ฝั่งนู้นจะมี เหมือนรถสินค้าหรือดีเซลเปล่าผ่านไม่รู้นะ ตรงนั้นนะ รถเมล์บังครับผม ว่ามีหัวรถจักรจอดอยู่ครับนะ จอดอยู่นิดหนึ่งนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบทางสถานีมักกะสันให้สัญญาณปล่อยขบวนรถธรรมดาที่ สองเจ็ดแปด ปลายทางสถานีกรุงเทพออกจากสถานีมักกะสันเมื่อออกจากสถานีมักกะสันแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถพญาไทตลอดปลายทางสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ
ออกแล้วนะครับไปทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ เครื่องยนต์รถจากอัสตอมลั่นมากครับผม อันนี้ก็ชุ่มฉ่ำเลยนะครับเนี่ยบนรางรถไฟนะครับ